สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าแมวก็ จะมาทำ ทำราวตากเคราฤาษีนะคะ ก็จะใช้ ท่อ พี วี ซี เก่าๆ ก็เอามาเลื่อยก็ ที่กะไว้ก็คือจะทำประมาณนี้นะคะ ก็จะมีข้อต่อสามทางสี่ตัว แล้วก็ ข้อต่องอสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างก่อนนะคะ รองน้ำฝนไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาพ่นสีกัน นี่ก็จะเป็น ไม้ที่เอาไว้ทำฐานนะคะ ไม่ให้ไม่ให้มันโยกงแงกงแงกนะ ก็เป็นสี่อัน ก็มีสี่อัน เราก็จะใช้ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเสายาวๆ เราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้แหละ แต่ป้าแมวใช้ท่อเก่ามันก็เลยงอๆหน่อย งั้นเดี๋ยวเรามาพ่นสีกัน สีสเปรย์มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ ต้องรองพื้นด้วยไหมเนี่ย อันนี้ใช้สีขาวนะคะ สีหมด ขายังพ่นไม่เสร็จเลย ไปแค่นี้ก่อนละกัน ทีนี้เราก็มาดูเคราฤาษี ที่เราจะเอาไป แขวนกับอันนั้น นี้ก็ลูด ลูดเอาออกมาเลยนะคะ ก็ได้สภาพแบบเนี้ย ฝนจะมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบทำ วิธีแขวนนะก็หยิบ กิ่งมา แล้วก็ กางกลางกลางมันอะ แล้วก็เอาพาดไป ที่ทำสองชั้น เพราะว่ามันจะได้ดูเต็มเต็มยาวๆอ่ะ เราก็เอา เอาห้อยไปสองชั้นเลย เสร็จแล้ว เมื่อกี้ฝนตก เลยต้องรีบแขวนแขวน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่จริง ที่จริง จะไม่เอาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ป้าแมวจะเอาง่ายแบบสะดวกอะ หยิบเข้าหยิบออกได้อะ ก็คือ อย่างนี้เดี๋ยวก่อน สมมติว่าอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ผูกตรงนี้ก็ได้อะ แล้วเราก็ไม่มีตรงนี้นะ แล้วเราก็ ทำเชือกห้อย มันก็จะได้ดูยาวๆ โดยไม่มีตรงนี้มามากั้นอ่ะ มันก็จะดูเป็น เป็นหนวดยาวๆ แต่ว่าการใช้งานของป้าแมวก็คือต้องทำอย่างนี้ ป้าแมวต้องการอุยหลุนเลย ป้าแมวต้องการแบบ หยิบเข้าหยิบออกได้ง่ายๆ ทีนี้วิธีการปลูก วิธีการเลี้ยง วิธีการเลี้ยงเคราฤาษีนะคะ อืม จากข้อมูลที่หาในอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่า กับหลายๆเว็บอะ หลายๆที่เลยอะ บวกกับประสบการณ์ที่ป้าแมวได้ปลูกมาพักนึง ก็จะสรุปประมาณว่า ชอบแดดอ่อนๆนะคะ ช่วงเช้าช่วงบ่าย แดดจะจัด ช่วงเที่ยงๆเนี่ยไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ ชอบลม เหมือนกับว่าต้องวางไว้ที่โปร่งๆอ่ะ ให้ลมพัดผ่าน แล้วก็ มันต้องคอย ต้องคอยสางคอย อย่างเงี้ย ไม่ให้เขาพันกันนะ ให้มันโปร่งๆอ่ะ เหมือนกับว่าให้แสงแดดแล้วก็ให้ลมเนี่ยเข้าไปในถึงตามซอกๆซอกๆพวกเนี้ย ก็ต้องคอยสางแบบเนี้ย นะมันจะไม่พันกัน ไม่ให้พันกัน ป้าแมวถึงไม่อยากผูกไง ป้าแมวก็จะเลยเป็นแขวนแบบเนี้ย คือจะต้องการให้ง่ายๆอ่ะ ถ้าผูกแล้วมันมัน ถ้าผูกบางทีตรงเนี้ยปุ๊บ ตรงนี้มันก็ชอบดำๆ แล้วก็ของป้าแมวจะใส่ปุ๋ยนะคะ จะใช้ปุ๋ย เอ บี เดี๋ยวป้าแมวจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ น้ำ น้ำสองส่วนนี้รวมกันแล้วได้ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ก็คือ ก็คือจริงๆมันอยู่ด้วยกัน หนึ่งลิตร แต่เราแบ่งเป็นสองส่วน ยังไงก็ได้ แล้วก็เราจะเอาปุ๋ย A กับปุ๋ย B ใส่แยกกัน นี่คือสองซีซี ปุ๋ย B อีกสองซีซี พอคน พอคนคิดว่าทั่วกันแล้วก็เอามาผสมกันเรื่องปุ๋ยป้าแมวมีคลิปแนะนำไว้แล้วนะคะ เข้าไปดูได้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าวิธีของป้าแมวก็คือต้องรดน้ำก่อน มีความรู้สึกแบบว่า <laughs> แบบว่าคิดเอาเองอะ ไม่อยากให้ปุ๋ยไปเกาะกับไอ้พวกเนี้ยโดยตรง ก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆก่อนแล้วค่อยฉีดปุ๋ยทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอ รอให้น้ำเนี่ยหยดก่อน ก็คือปกติเวลาเรารดน้ำใช่ไหม เราก็ใช้สายยาง พอเรารดตรงนี้แล้วเราก็ไปรดตรงอื่น พอรดเสร็จแล้วเราค่อยมาฉีดปุ๋ยไง ทีนี้เดี๋ยวเราก็รออันนี้ให้น้ำมัน เนี่ยมันยังไหลหยดๆอยู่ฉีดห่างๆแล้วมันเป็นฝอยๆ เพราะเราชอบใช้ไอเนี่ยนะ ไอขวดอันนี้เล็กๆนะ เพราะมันจะได้ไม่หนัก ถ้าขวดใหญ่อะมันหนัก ฉีดไปแล้วมันก็จะเมื่อย อันนี้เราฉีดเดือนละสองครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้ ลืมบอก ถ้าเวลาเราฉีดน้ำปุ๋ย ถ้าเวลาฉีดน้ำปุ๋ยนะคะ ไม่ว่าจะกับต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ให้ฉีดตอนเช้า ฉีดตอนเช้านะคะ แต่อันนี้ป้าแมวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เขาบอกว่าตอนเช้าปากใบมันจะเปิด ถ้าแดดออกอย่างเงี้ย มันหุบแล้วค่ะ ให้ฉีดตอนเช้าเช้าแดดก็ร้อนแล้วนะ ดีว่าคุณนายตื่นสายยังยังบานๆยังมีอยู่ ไหวแล้วครับร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่ดีกว่า ให้ดูอันนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นลูกตีนเป็ดนะคะ ลูกตีนเป็ด แล้วก็เอามาหนีบ เอาอะไรนะ กาวร้อนอะกาวยางอะปืนกาวอะเอามาหยอด แล้วก็เอาลูกกระดุมแปะ แล้วก็เอาตัวนี้มาพันเอาดอกไม้มาติดให้นางหน่อยสิ สวยเปล่าสวยเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ยร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ เอาให้เต็มๆเลยดีสวย ตะไคร้มันเอาไอ้นี่มาเสียบ นี่มันใบถั่วอิโต้นี่น่ะ ไม่เด็ดถั่วอิโต้เข้ามา ต้องถืออย่างนี้ดิ อ๋อเขามีไอ้นี่ด้วย ถือก่อน ถืออันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ อันนี้ก็เป็นอีกุ้งกิ้งอะแล้วแม่ก็จะมาปลูก อันนี้ซื้อมายี่สิบบาทอะตัวนี้ซื้อมายี่สิบบาทอะที่มันมีกระดุงกระดิ่งข้างในเนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้มาผูก เราต้องจับแหวกๆหน่อยนะคะ สาวๆหน่อย ต้อง
หนุ่มๆไม่ได้หรอคะ
หนุ่มๆไม่ได้ต้องสาวๆ น่ารักดี <laughs> เงาบังอะเรียกมายืนถ่ายรูปไหม <laughs> สวยอะนี่นี่นี่ดูนางใส่ดอกไม้สิ สวยไหม กลางคืนนะเอาไฟส่องหน่อย <laughs> หันข้างนี้ดีกว่า นี่ไง เออ เมื่อคืนป้าแมวแอบเอา ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวาน เอาไอ้ท่อตรงนี้ออก แล้วก็เอาลวดขึง แต่เดี๋ยวคือแค่ต้องการทำให้ดูแบบนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาใส่อย่างเก่า เพราะว่าอันนี้ใช้ลวด คือป้าแมวเคยใช้ลวดแล้วมันหย่อนนะ แล้วก็เวลาเรา เวลาเราจะไอเนี่ย มันลำบากอะ มันจะติดกันลำบาก มันไม่เหมือนกับตรงเนี้ย มันจะมีพื้นที่ช่องว่างให้เราเนี่ย สางมันออกได้ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นลวดแล้วมันชอบหาตรงเนี้ยไม่เจอ แล้วก็สางลำบาก อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาติด ป้าแมวว่าถ้าทำ ถ้าทำไอ้ตรงเนี้ย ตรง ตรงข้างล่างด้วยยึดน่าจะแข็งแรงขึ้นอีกนิดนะคะ สวยไหม อ๋อ แล้วก็คืออันเนี้ยที่เราเอาท่อไว้ตรงเนี้ย คือถ้าหากว่าไอ้อุ้ยหล่น คือถ้าหากว่าเจ้าตัวเนี้ย เจ้าเขาเนี่ย เขาโตเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะปิด ปิดท่อ มันเยอะอ่ะ มันขยายเยอะๆ ก็จะปิด มันก็จะมองไม่เห็น แล้วเมื่อวานกลางคืน แอบเอาไปแต่งหน้าแต่งตามาใหม่ น่ารักไหมล่ะ นาง นางน่ารักหรือนางแอบร้อนเนี่ย น่ารักปะ น่ารักปะ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เอาไปแต่งหน้ามาใหม่ละ เติมปาก ตอนนี้ก็เอาไปเติมปาก เติมลูกตาดำ ตัวนี้ไม่ค่อยร้อนเหมือนตัวนู้นเนาะ สรุปการเลี้ยงหรือการปลูกเคราฤาษีนะคะ ก็เขาก็จะชอบแสงเยอะๆนะ ไม่ต้องให้โดนแดดตอนเช้าตอนบ่ายก็ได้ แต่ว่าให้มันอยู่ในที่ที่มันโดนแสงเยอะๆ แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปโดนแดดในช่วงเที่ยงนะคะ แดดสมัยนี้มันร้อนมากๆ อ่า แล้วก็ชอบลมชอบน้ำ อ่า ให้ลมมันโกกอะ วางในที่ที่โปร่งๆ แล้วก็สางขยาย เอ่อ พยายามคลี่คลี่ไอ้พวก มันจะเป็นเถาๆเส้นๆใช่ไหม แล้วก็พยายามคลี่ๆมันออกไม่ให้มันไปเกาะกัน อาจจะเป็นเพราะว่าพอไปเกาะกันแล้วบางทีลมแล้วก็แสงเนี่ยเข้าไม่ถึง แล้วก็เวลารดน้ำเนี่ยมันก็จะไปเกาะติด มันก็จะชื้น มันก็อาจจะเน่าตาย มั้ง <laughs> ก็คือประมาณนี้ค่ะ เมื่อตอนแรกๆเนี่ยป้าแมวผูกนะ แบบ เอามันมันเกาะ อ่า มันได้ผูกแบบมันก็ เอามันมาขยุมขยุมอะรวมๆกันน่ะ แล้วแล้วตรงที่ขยุมขยุมเนี่ย มันก็จะดำๆอย่างเงี้ย ดำๆ แล้วป้าแมวก็เลยเอาไปห้อยกับลวดที่หยิบออกมาเมื่อ ตอนที่ทำอันนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าสิ่งที่ป้าแมวทำและแนะนำเนี่ยคงจะมีประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ